ร่วมปล่อยของโดย Honda Scoopy i Man U Liverpool 2012 Limited Edition ฤดูยาโยอิโกเซนสไตล์ชาววังที่ยาโยอิ ปากกาเฟเบอร์คาสเทลกริป
เย
X
้ เอาละครับกลับมารายการปล่อยของต้องสำแดงกันต่อครับทุกท่านต่อจากนี้ไปผมพาคุณผู้ชมไปชมงานศิลปะที่มาจากจิตวิญญาณอันล้ำลึกปล่อยของอาร์ตขั้นเทพ
กับช่วงปล่อยของเพื่อนขอท้าวันนี้จะขั้นเทพด้านไหน
สวัสดีค่ะแนนม.6/9ค่ะ ถ้าพูดถึงศิลปะเด็ดๆของที่นี่นะคะ ต้องเป็นวงโยเลยค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนแนนที่เป็นดรัมเมเยอร์นะคะ ชื่อแปมค่ะ เขาเท่แล้วก็ดูเป็นผู้นำมากเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่เขาโยนรับคาถานะคะ สุดยอด แปมแนนขอท้าแปมด้วยเกมนี้นะ
ถึงแปมรับได้ไหมถ้าฉันท้า
ดรัมเมเยอร์ต้องมีทักษะในการรับแม่นภารกิจเพื่อนขอท้า ไม่ได้ท้าให้รับคาถาครับแต่ให้รับแตงโม
ยากค่ะ มันสูงด้วยค่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะรับไหวหรือเปล่าค่ะ
ต้องใช้สมาธิครับ จะรับได้หรือไม่ แตงโมหนึ่งลูก โอ้โหมาพลาดครับ แต่ไม่เป็นไรครับทำดีที่สุดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเพื่อนหนูจะรับไม่ได้แต่ว่าเพื่อนหนูก็เป็นดรัมเมเยอร์ที่สุดยอดอยู่แล้วค่ะ
รับของรางวัลปลอบใจจาก Faber-Castell Grip X ไปเลยครับ
เอาละครับเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับกับความสามารถที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูงในช่วงปล่อยของต้นตำรับ
ช่วงปล่อยของต้นตำรับให้
สวัสดีครับ ผมตรีนะครับ กิจกรรมต้นตำรับผมคือมวยสากลสมัครเล่นนะครับ เริ่มชกมวยเพราะอ่านหนังสือการ์ตูนเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียน ตัวละครที่ชอบคือมิยาตะ เพราะมีสมองที่ว่องไวและอาวุธที่เฉียบคมครับมวยสากลสมัครเล่นนะครับ มีหมัดเป็นอาวุธนะครับ เช่นหมัดแย็บซึ่งเป็นหมัดที่สามารถทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ ส่วนหมัดอัปเปอร์คัตนะครับเป็นการชกลำตัวหรือชกไปคางเพื่อน็อกคู่ต่อสู้นะครับ แต่ไม่ว่าจะต่อยแบบไหนสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีคือสายตาที่ว่องไวและหมัดที่แม่นยำครับ
ภารกิจท้าทายกับการชกลูกวอลเล่ให้โดนเป้าหมาย ต้องใช้สายตา หัวไหล่เหวี่ยงหมัดอย่างแม่นยำ โอ้โหแม่นจริงๆ ปล่อยของได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ก็รับของรางวัลจากยาโยอิไปเลยครับ ปล่อยของร้องเล่นเต้นกับชินวันนี้ครับยังเหลืออีก2คนจะสนุกแค่ไหนไปชมกันต่อเลยครับ
ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้
เฮ้
บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ ไปหาชินเลย บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
การ์
ไม่คิดไม่คิด
ด ถามไหมว่าคนที่เขานั่งอยู่ก่อนน่ะเขาอยากให้นั่งหรือเปล่า
ผมไม่อยากให้นั่งตรงนี้อยากให้นั่งตรงนี้
เดี๋ยว ชิน คุณเล่นกับไฟอยู่นะเนี่ย
ครับ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วไฟอ่ะ
มานี่เลย โอ้ยหลายแรง ไม่ธรรมดาโอ้ เฮ้
เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉัน
สุดยอด
จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้
ธรรมดาที่ไหนเด็กที่นี่ โอ้เยอะ อะไรกรรมการ อะไรกรรมการ
แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้
โอ้โห
อยากได้กี่ครั้ง
โอ้เฮ้
ถ้าฉันบอกรักเธอ
เฮ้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 
อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้
โอ้โห โอ้
อยากได้กี่ครั้ง
ต้องตบต้องตบ
ฉันจะบอกรักเธอ
เฮ้เฮ้เฮ้
ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอ
โอ้โห
ม
เย้ เฮ้ยเดี๋ยวคุณ นี่คุณลำเอียงปะเนี่ย
ฮะ
นี่คุณลำเอียงหรือเปล่าคุณลุกมาเต้นกับผู้เข้าแข่งขันได้ไงอ่ะ
เขาฉลาดเลือกอะครับเพลงอะ
อ๋อ
ก็เขาฉลาดเลือกเพลงอะครับ
โอ้โห แสดงว่าที่ผ่านมานี่ ลืมนึกข้อนี้ไป
ใช่
เพลงตั้งหลายเพลงดังตั้งหลายเพลง
ถูก
ถ้าเอามา
จบแล้ว
เข้ารอบเห็นๆเลย
โอ้แต่เมื่อกี้เต้นดีครับ
เป็นไงฮะ
อันนี้เราไม่ได้เกี่ยวกับที่เลือกเพลงมานะแต่ฉลาดมากที่เลือกเพลงนี้
เอาละครับ มาถึงวินาทีสำคัญครับที่คณะกรรมการของเราคุณชินนะฮะต้องเลือกหนึ่งเดียวครับเพื่อเข้ารอบไปเล่นเกมสุดท้ายชิงทุนการศึกษาครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบ คือ
น้องแบมครับ
น้องแบ โอ้โห
ทั้งแบมและชินชินวุฒิต้องมาเล่นในด่านสุดท้ายกับพุ่งรับใหม่ ซึ่งพี่ชินเข้าอาสามาพุ่งรับเองทำได้รับทุนการศึกษาให้โรงเรียน
ถ้าพร้อมแล้ว ลูกเดียวโอกาสเดียวครับเตรียมตัว ระวัง ลุย ศูนย์ปั๊บปั๊บไป โอ้ my god ไม่น่าเชื่อครับแบบนี้ทำได้
ร่วมขบวนการปล่อยของโดย Honda Scoopy i Man U Liverpool 2012 Limited Edition Nikon I am a Nikon รองเท้าผ้าใบ Gold City ปากกา Faber Castell Grip X ฤดูยาโยอิโกเซนสไตล์ชาววังที่ยาโยอิ
และมีของที่ระลึกครับจากรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy ของที่ระลึกจากนิคอน รองเท้าผ้าใบ Gold City ของที่ระลึกจากปากกา Faber-Castell Grip X บัตร VIP จากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอี อย่าลืมครับเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมสนุกนะใน Facebook ของรายการปล่อยของครับสัปดาห์นี้ลุ้นผ้าพันคอนะฮะสวยๆเลยจากคุณชินนั่นเอง มาตามต่อครับว่าความมันแบบนี้สัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรครับทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกาได้เวลาปล่อยของ สวัสดีครับ โอ้สุดยอด